พี่พูดจริงปะเนี่ยกาตาร์คือแก้ผ้าจริงเหรอ
จริง จริง ต้องไปหาหมอone on one อะไรบ้างถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เขาไม่ชอบโดนอีเมลเลย
ของสายการบินอะนะ
อืม
จากไฟที่ยิม พี่โอ้ยหันหน้าหาน้อง
เออเออโอเค
โอเค
อันหนึ่ง
เอายัง
one one two three action.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ flywithcream นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วง Talk with Cream ค่ะ วันนี้นะคะคิดก็จะมาสัมภาษณ์แอร์โฮสเตสที่เคยทำงานถึงสายการบินกาตาร์แล้วก็ได้เป็นแอร์เอมิเรตส์ด้วย เขาคนนั้นจะเป็นใครขอเสียงตบมือต้อนรับค่ะ โย้ยแนะนำตัวเลย
อ๋อสวัสดีค่ะชื่อโคอี้ค่ะ
พี่โอยเคยทำงานของสายการบินกาตาร์มากี่ปีคะ
2 ปีค่ะ
และพี่ก็เคยทำงานเอมิเรตส์ด้วย
เอมิเรตส์ก็มาอยู่6 ปีแล้วค่ะ
คิมอยากรู้แบบ insight ว่าตอนที่พี่โค้ชสมัครอะของกาตาร์กับเอมิเรตส์อะขั้นตอนมันต่างกันเยอะไหมพี่
กาตาร์มันจะแน่นแน่นกว่าเพราะว่าตอนที่พี่สมัครเขาจะมีแบบwritten test ภาษาอังกฤษหลายคนไม่ผ่านเพราะว่า grammar ไม่ถูกต้อง แต่ที่เอมิเรตส์นี่ง่ายมากไอ้ที่คนที่เขาไม่ได้ผ่านก็คือแบบ group activity เขาไม่ฟัง trainer ว่าต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
พี่โค้ชลองเล่าให้ฟังได้ไหมว่าตอนที่พี่สมัครกาตาร์ขั้นตอนคือมันเหมือนกันปะอะขั้นตอนหนึ่ง pre-screen
pre screen แล้วก็ interview one on one ก็แป๊บเดียวไม่ถึง1 นาทีอะ
เพื่อนคีบอกว่ามีส่องสิวจริงปะของกาตาร์เขาบอกว่าส่องสิวอะเฮ้ยจริงๆสปอตไลท์
มีเหรอ ตอนที่พี่สมัครไม่มีนะ
จริงเหรอเพื่อนคีบอกว่าส่องสิวอะคิมเลยตกใจแบบเฮ้ยทำไมกาตาร์มันโหดขนาดนั้น
No อาจจะเป็นตอนที่ไปถึงกาตาร์เอง เพราะว่าตอนที่ไปถึงกาตาร์มันก็จะมี check up กับหมอ ต้องแก้ผ้าเลยอะ
เฮ้ยพี่พูดจริงปะเนี่ยกาตาร์คือแก้ผ้าจริงเหรอ
จริง จริง ต้องไปหาหมอone on one ถอดเสื้อผ้าใส่ชุดชั้นในแล้วก็เขาจะตรวจร่างกาย
พูดจริง
ใช่
โคตรโหดไม่อันนี้แบบว่าพูดต่ออะ step 1 กาตาร์ pre-screen เหมือนกันใช่ปะ step 2 ก็คือ
ใช่
group one
ใช่
เริ่มแตะ
เริ่มแตะแล้วก็จะมี group activity ถ้าผ่านเขาจะบอกตรงนั้นเลยว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าผ่านก็ไปwritten test ถ้าไม่ผ่าน written test ก็กลับบ้าน ถ้าผ่าน written test ก็ไป ไปคุย one on one ของกาตาร์ของพี่อ่ะเสร็จวันเดียวโอ้รู้เลย
แล้วของเจ้มี speech ปะ
ไม่มี
ไม่มี speech
ไม่มี
เพราะของเพื่อนคีมอะเพื่อนคีมบอกเพื่อนคีมโดน speech
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นพาสปอร์ตไทยอาจจะต้องมีแต่ถ้าเกิดว่าพาสปอร์ตฝรั่ง
อ๋อลืมไปเอาพี่โคสรุปว่าพี่ใช้คีพาสปอร์ต
พี่ใช้พาสปอร์ตไอริช
อ๋อลืมไปพี่โคก็คือเป็นแบบไอริชไทยลูกครึ่งนะคะ
ใช่ ที่ Emirates มันใช้2 วัน วันแรกแค่ไป drop CV แล้วก็ให้รอข้างนอก ถ้าผ่านก็กลับมาอีกวันหนึ่ง9 โมงเช้า ประมาณ9 โมงเช้าถึง3 ทุ่มอ่ะกว่าจะเสร็จ
ใช่จริงๆแล้วเอมิเรตส์นานมาก
นาน นาน
แล้วของกาตาร์คือไม่นาน
กาตาร์วันเดียว
วันเดียวรู้เรื่อง
วันเดียวใช่
แล้วตอน Final Interview อะตื่นเต้นไหมซิ
ตอนแรกก่อนที่จะเข้าห้องอ่ะตื่นเต้นแต่พอเข้าห้องอ่ะคน interview อ่ะแบบสบายมากคุยกันเฉยๆเขาถามว่าโอเคถ้าเกิดว่าย้ายไปประเทศใหม่เราต้องอยู่กับคนที่ไม่รู้จักนี่โอเคเปล่าสบายใจเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเรื่องกับ roommate ใหม่ จะ คุยกันยังไงหรือจะ
อืม
แบบเป็นคนชอบทะเลาะหรือว่าแบบคนที่ชอบ อ่า solve problems อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือแบบ Final Interview ก็เป็นแบบนั้นคนละสไตล์กัน
ใช่ ใช่ ใช่ก็แค่อยากจะรู้ว่าโอเคถ้าเกิดว่า you อ่ะไม่เคยไปอยู่ประเทศใหม่ไม่เคยอยู่กับคนที่ไม่รู้จักนี่คุณ you จะโอเคหรือเปล่า
โอ้ อันนี้คือของกาตาร์
เอมิเรตส์ก็เหมือนกันนะ
เอมิเรตส์ก็แต่เอมิเรตส์ก็คล้ายๆกันสัมภาษณ์
ใช่ คล้ายๆกันใช่
แล้วครีมอยากรู้ว่าตอนที่พี่ทำงานของกาตาร์มัน strict มากไหมซิส
มาก คือแบบ
อ่ะลืมบอกพี่โค้ยคือทำถึง first class
เออ
ใช่ไหม <laughs> ไม่สิช่องน้องอะชิลจริงน้องทุกคนรู้ว่าครีมชิลใช่ไหม จริง
ก็คือโอเคพอสมัคร พอไปถึงกาตาร์เขาจะมีหอมีตึกของผู้หญิงตึกของผู้ชาย
อืม
ไปเยี่ยมได้แต่ ไปได้แค่ตอนกลางวัน
อันนี้เพื่อนครีมพูดแล้ว
ใช่
ใช่เหมือนกัน
แล้วก็ไอ้ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เวลาเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ตอนที่พี่อยู่ต้องกลับมาถึงหอ ก่อนตี 2
เหมือนเดิมเคอร์ฟิวเหมือนเดิมอันนี้ที่เพื่อนครีมพูดไปแล้วเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเค แล้วก็เขาเข้ามาเช็คห้องได้
เหมือนเดิมเพื่อนครีมก็โดนเหมือนกันเหมือนเดิม
เออเหมือนเดิมโอเค เหมือนเดิม
อืม
โหด
ก็นั่นแหละสิ
อืม
แล้วตอนเนี้ยอ่ะถ้าคิมพูดถึงว่าการปรับตัวของสายการบินเอมิเรตส์อ่ะพี่คิดว่ามัน challenging ไหม
ไม่เพราะว่ามันพอมาถึงเอมิเรตส์นี่แบบสบายมาก คือถ้าจะออกไปเมื่อไหร่ก็ออกไปได้ไม่ต้องกลัวว่าโอเคจะโดนด่าถ้าไม่กลับมาห้อง ตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเวลาตอนที่พี่อยู่เอมิเรตส์อะตอนที่พี่สมัครอะพี่ได้บอกว่าพี่เป็น ex crew กาตาร์
ไม่ได้บอก
เพราะว่าอันเนี้ยครีมอะรู้มาจากเพื่อนที่เป็น ex crew กาตาร์หลายคนที่อยู่เอมิเรตส์แล้วเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าเป็น
ใช่ ไม่ได้บอกเพราะว่าตอนที่พี่ย้ายมาเขา
ex crew กาตาร์
ต้องมีเบรก1 ปี
ใช่
จากกาตาร์มาถึงเอมิเรตส์พี่ก็เลยไม่ได้บอก
อืม ก็ประมาณนี้แต่ตอนเนี้ยพี่โคเอก็คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของเอมิเรตส์ด้วย พี่โคเอเล่าให้ฟังหน่อยว่าประสบการณ์ที่แบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันยากไหม
ยากเพราะว่าเขา จะดูเพจตลอดว่าโพสต์อะไรบ้างถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เขาไม่ชอบโดนอีเมลเลย
ของสายการบินอะนะ
อืม ว่าเขาจะให้แบบโอเคมีบางคนที่แบบจะแน่น Emirates ทุกรูปที่ลง story ที่ลงก็จะ Emirates Emirates แต่ของพี่มันก็ lifestyle เหมือนกันไปด้วยกันถ้าเกิดว่าลงรูป แล้วก็จะมีรูปชุดว่ายน้ำติดติดกันไม่ได้ก็ต้องห่างกัน
อ๋อคือต้องห่างกัน
ใช่เขาไม่อยากให้แบบ image มันจะโป๊อะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณนั้น
ต้องระวังว่าโพสอะไรแคปชั่นอะไร story อะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณเนี้ยนะคะเขาสายการบินเอมิเรตส์กาตาร์คือถ้าถามว่า strict ไหมมันก็คนละ way เนาะซิดเนาะ
คนละ way ใช่
เออ คือถ้าถามครีมอะครีมคิดว่าแบบอยู่ได้สายการบินในสายการบินกาตาร์หรือเอมิเรตส์มันก็แบบ proud แล้วอะเนาะ
ใช่
อืม
ตัวอะไรยังไงบ้างเวลาย้ายมาจากกาตาร์แล้วมาเอมิเรตส์
อ่ะ
เออ
มีข้อแตกต่างอะไรบ้างไหม
ปรับตัวอ๋อก็ตอนย้ายมาเอมิเรตส์ แบบ ที่ แน่นสุดที่กาตาร์ก็คือ grooming แต่พอย้ายมาเอมิเรตส์คนละเรื่องเลย
ก็คือเอมิเรตส์เออแต่เอมิเรตส์ชิล
เอมิเรตส์ชิลมากแบบ baby hair อะไรเงี้ยไม่ได้เลยต้องแบบ hair oh no
ไม่ได้เอ้ยจริงเหรอซิด baby hair ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้อง hair spray ให้มันแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย
แต่พอมาเนี่ยเข้า Image and Uniform แบบชิลมาก
และอยากรู้เรื่องหนึ่งเรื่องแต่งงานอันนี้ที่น้องได้ยินข่าวลือมาว่ากาตาร์ห้ามแต่งงานและห้ามท้องก่อนที่จะเป็นแอร์กาตาร์อันนี้จริงไหม อันนี้คือข่าวลือเยอะมาก
ใช่ คือถ้าเกิดว่าแต่งงานก่อนสมัครเขาไม่รับ ถ้ามีลูกก่อนสมัครเขาไม่รับ
เฮ้ย
แล้วก็ตอนที่พี่อยู่ ถ้าเกิดว่าจะแต่งงานต้องขออนุญาตของ CEO แต่รู้สึกว่าไอ้ข้อเนี้ยเขาลบไปแล้ว แต่ตอนที่
อืม อยู่
พี่อยู่เขาต้องขออนุญาตก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่า เขาอนุญาตให้แต่งก็ไปอยู่ก็พอ แต่ไม่มี live out ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเรา live out ไม่ได้ในโดฮา
คือต้องอยู่ในหอใช่ ใช่
แล้วสุดท้ายเนี่ยพี่คุยถ้าแบบว่าน้องๆอยากจะเป็น Air Emirates หรือ Air Qatar พี่พูดถึงแบบภาพรวมว่าคุณสมบัติที่เขาต้องการนะเขาต้องการยังไง
อื ม ถ้าเกิดว่าจะไปกาตาร์นี่คือแบบ โอเค จะอยู่จะดูดีบน CV อะแต่ว่าต้องเตรียมตัวไม่ค่อยมีชีวิตเพราะว่าจะอยู่โดฮาโดฮาไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วก็ต้องกลับมาถึงหอตี 2ถ้าเกิดว่ามี flight วันต่อไป2 โมง บ่ายสองก็ต้องอยู่ในหอ12 ชั่วโมง คือออกจากห้องได้90 นาทีไปรับยูนิฟอร์มไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า นานกว่านั้นอะโดน
ก็คือเคอร์ฟิวใช่ไหมที่น้องเพื่อนน้องพูดว่าเคอร์ฟิว
เคอร์ฟิวใช่ มีเคอร์ฟิว
เออ
มีเคอร์ฟิว12 ชั่วโมงก่อน flight คือ rest period มี grace period 90 นาที ถ้าเกิดว่าต้องออกไปทำอะไรอะแค่เนี้ย
โอเค และสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่โคเอฝากว่า ถ้าอยากเป็นแอร์เอมิเรตส์เขาต้องการคนยังไง และแอร์กาตาร์เขาต้องการคนยังไง
แอร์เอมิเรตส์เขาชอบคนแบบ outgoing ชอบคุยชอบแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นที่กาตาร์เขาจะเอาแบบเงียบๆกว่า
อืม
เขาจะให้เวลา interview เป็น group interview เขาจะดูตรงที่เวลาคนอื่นเขาคุยกันว่า you ไม่ได้พูด ไม่ได้ interrupt คนที่พูดคือแบบต้องรอให้โอเค รอให้เขาคุยเสร็จแล้วค่อยพูดแล้วก็อย่าพูดแบบมั่วๆไปพูดแบบอะไรที่ yeah good grammar and good timing and you have to have substance, you have to have valuable input ไม่ใช่แบบมั่วๆไปอย่างเงี้ย
ต้อง grammar ไหมสิ อันนี้คือจะบอกเลยว่า พี่โคเอบอกเลยว่าอายุพี่เท่าไหร่
อายุ32ค่ะ
อันนี้ทุกคนชัดนะ พี่โคเออายุ32และเลิกแบบบูลลี่พี่ครีมได้แล้ว เพราะพี่ครีมไม่ได้อายุ27อย่างที่ทุกคนคิด โอเคนะ สุดท้ายนี้นะคะครีมก็บอกเลยว่าช่องครีมอะโคตร real แล้วถ้าแบบทุกคนจะสอบถามอะไรคือถามมาได้เลย ใช่ไหมซิดเนาะ
ใช่มีคำถามอะไรถามมาเลย
เออ ถามมาได้เลยเดี๋ยวครีมคือถามพี่โคเอตลอด ถามได้เพราะพี่เขาก็ไม่ปิดใช่ไหมซิด
ใช่ไม่ปิด
เออ โอเคนะคะ
อยากรู้อะไรถามมาเลยไม่ต้องไปเมาเมากัน
<laughs> ซิดแรงโอเคดีเอ็นนะคะน้องๆ ถ้าอยากเจอกับครีม แล้วก็พี่โคเอก็อย่าลืมติดตามช่อง flywithcream นะ พี่โคเออาจจะเป็นแขกรับเชิญของพี่ครีมก็ได้นะ แน่ๆ ถ้าใครอยากเจอตัวจริง ห้ามพลาดค่ะ ใช่ไหมพี่
เจอกันใหม่ค่ะ
<laughs>